สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ โรงพยาบาลผีสิงจังหวัดระยอง ในจังหวัดระยองมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ที่น่ากลัว และเป็นที่ร่ำลือของคนในจังหวัด ของความน่ากลัวนั้นก็คือ โรงพยาบาลผีสิงที่เก่าและหยุดกิจการปล่อยรกร้างมาแล้วหลายปี ซึ่งบรรยากาศภายในยังคงเต็มไปด้วยเครื่องมือการแพทย์ ตู้ยา เตียงคนป่วย หรือรถเข็น อีกทั้งมีประตูหน้าต่างที่แตกหักยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้กับโรงพยาบาลผีสิงแห่งนี้เป็นทวีคูณ ชาวบ้านเล่ากันว่าผีในโรงพยาบาลสิงนี้ เที่ยวตามหลอกหลอนผู้คนที่เดินทางผ่านมาอยู่บ่อยครั้ง โรงพยาบาลตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมืองหมู่ 4 จังหวัดระยอง โดยพบเหตุการณ์ที่น่ากลัวต่างๆ เช่น เห็นคนเห็นรถคนไข้อยู่ในโรงพยาบาลร้างทั้งที่มืด ได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังลั่นมาจนถึงถนนที่รถวิ่งผ่าน และยิ่งบรรยากาศภายในโรงพยาบาลผีสิงนี้ ยังมีเตียงเลื่อน คนไข้ที่ใช้แล้ววางอยู่ตามจุดต่างๆ และห้องดับจิตที่ตั้งอยู่ผิดตำแหน่ง คือเราสามารถมองเห็นตะแกรงวางศพที่โผล่ออกมาจากช่องเย็นในห้องดับจิตได้จากถนนเลยทีเดียว ส่วนสาเหตุของโรงพยาบาลผีสิงที่ต้องปิดกิจการลงไป บางว่าขาดแพทย์และพยาบาล เจ้าที่แรง บางก็ว่ากิจการขาดทุนและสุดท้ายก็ได้ปิดตัวลงไปในที่สุด คำบอกเล่าของคนในพื้นที่จังหวัดระยอง นาวีระเซลแมน สบถสาบานว่าขนาดนั่งตุกๆเข้าซอยมาแท้ๆ ยังเห็นรถคนไข้เปล่าๆแล่นไปมาอยู่หน้าตึกร้าง ไม่มีทั้งคนนั่งและคนเข็น หมาเจ้ากรรมก็โกงคอหอนโหยหวนขึ้นทั้งซอย นาอ้วนอยู่ใกล้ๆบ้านป้านี เป็นสาวโสดฐานะดีมีอาชีพออกเงินกู้ อยู่กับแม่ที่ชรามากแล้ว เจอฤทธิเดชของปีศาจโรงพยาบาลร้างรุนแรงยิ่งกว่าทุกคน ขนาดเอาชีวิตเป็นเครื่องสังเวย วันหนึ่งน้าอ้วนไปเก็บดอกเบี้ยไปถึงซอยอารีซอยสีฟ้า ลูกหนี้ชวนไปดื่มเบียร์ฟังเพลงที่คาเฟ่หน้าโรงหนังนิวยอร์ก ติดลมจนดึกจึงได้นั่งแท็กซี่กลับบ้าน แต่แทนที่จะเข้าซอยอารีเลี้ยวซ้ายผ่านโรงแรมไมเฮาส์ไปอารีสัมพันธ์หนึ่ง จะได้ไม่ผ่านดงผีดุแต่กลับเลยไปเข้าทางซอยราชครูจนได้ ท่ามกลางบรรยากาศเยือกเย็นชวนให้วังเวงใจ แท็กซี่เจ้ากรรมคันนั้นเกิดเบรกเอียดที่หน้าประตูรั้วสนิมเครอะดื้อๆ เล่นเอานะอ้วนแทบส่างเมาชะโงกหน้าเข้าไปถามว่าจอดที่ทำไม คำตอบเล่นเอาขนหัวลุกพรึบทันที ก็รถพยาบาลเขาจะเลี้ยวเข้าไปพี่ไม่เห็นหรือ รถผีสิงน่ะสิน้าอ้วนหลุดปากได้แค่นั้นก็ลิ้นแข็งเบิกตาโผงบันดลทันใดนั้นรถตู้สีขาวคันหนึ่งกำลังเลี้ยวช้าๆผ่านหน้ารถแท็กซี่แล่นทะลุประตูเหล็กที่มีไม้เลื้อยรุงรังเข้าไปในโรงพยาบาลร้างก่อนจะจางหายไปต่อหน้าต่อตา น้าอ้วนร้องด่าอย่างลืมตัวรู้สึกเหมือนมีความมืดสาดพึบเข้ามาเต็มหน้าแท็กซี่ร้องเฮ้ยเข้าเกียร์ออกรถมือไม้สั่นขับพรวดพราดไปจอดหน้าซอยบอกว่าไม่ยอมเข้าไปเด็ดขาดเดี๋ยวจะบึ่งตรงไปออกทางคลองประปาน้าอ้วนจะอ้อนวอนเท่าไหร่ก็ไร้เหตุผล ก็ไร้ผล เดินร้องไห้ซนซานมาถึงบ้านก็เป็นลมไปรุ่งขึ้นเพื่อนบ้านได้ข่าวก็ไปเยี่ยมน้าอ้วนเล่าถึงเรื่องขนหัวลุกให้ฟังกระทอนกระแท่นเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้โหยหวนเยือกเย็นไปถึงหัวใจของทุกคนที่ได้ยินอีกราว 3-4 วันต่อมาน้าอ้วนก็ผูกคอตายในห้องน้ำชั้นล่างไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าเป็นเพราะอะไรแน่แต่ก็ลือกันว่าโดนวิญญาณร้ายมาเอาชีวิตเพราะปากคอเราะร้ายของแกนั่นเอง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ